แล้วก็คุณแม่ก็จะทาท้องด้วย เพราะว่าทาได้นะคะ ทาได้ คนท้องก็ทาได้ นี่ได้เลย แบบนี้ได้เลยนะคะ นี่คนท้องก็ทาได้ ผิวจะได้แบบเนียนขึ้น เนียนขึ้นอีดีได้พี่น้อง ผู้ใดที่ใส่อยู่เด้อสังเกตเบิ่งเจ้าของเด้อ เอามาทาน้ำทองเด้อพี่น้อง เอามาทาน้ำทอง เอามาทาน้ำดาก เนี่ยตรงขาตรงอะไรอย่างเงี้ย เออ ที่มันเป็นแบบแตกๆไล่ๆหรือว่าเป็นแบบดำๆจะสิแม่พี่น้อง เป็นดำๆ เป็นเส้นเป็นเส้นนะสิเอามาทาได้เลยนะคะ แล้วจะสังเกตว่ามันเนียนขึ้น ผิวเรามันเนียนขึ้นมันละเอียดขึ้น อืม เห็นไหมซึมไว ซึมไวไร้คราบพี่น้อง อืม บ่ติดขนบ่ติดเสื้อผ้าสมมติว่าเฮาใส่เสื้อผ้าสีดำแล้วเฮาทาโลชั่นน้ำหอมน้องโตเกียว เวลาแขนไปถือเสื้อผ้าน่ะ ถ้าไผทาบีบีนะมันจะดำนะคะ มันจะดำ เอ้ยไม่ใช่ดำสิ มันจะเปื้อน อ่า ถ้าใส่เสื้อผ้าสีดำน่ะ มันจะเห็นชัดเจนเลยว่ามันเปื้อนเสื้อผ้านะคะ แต่ตัวนี้คือไม่เปื้อนเลย การันตีได้เลยนะคะ คนท้องก็ใช้ได้นะคะ คุณแม่ใช้ได้เลย นี่เลยนะคะ ดูหุ่นคนท้องห้าเดือนนะคะ หุ่นคนท้องห้าเดือน เนี่ย คุณแม่ดึงกางเกงในลงซื่อๆแต่ว่าที่จริงกางเกงในมันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ย แบบนี้ โอเค เนี่ยดูค่ะ กางเกงในคนท้องนะคะ นี่ ตั้งแต่ปัดตุกสื่อทรงมาหายตาปีกายเป็นพี่น้องยังเหลืออยู่ นี่ ใครสนใจพิมพ์ว่าสนใจได้เลยนะคะ หลอดละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท สองหลอดส่งฟรี สิบหลอด สามพัน ฟังดีๆ หนึ่งหลอด สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท มีค่าจัดส่ง สองหลอดส่งฟรีแบบโอน อ่า และ สิบหลอด สามพัน บาท พร้อมเปิดบิลเป็นตัวแทนทันทีนะจ๊ะ ใครสนใจพิมพ์มาสนใจได้เลยจ้า โลชั่นน้องโตเกียวเป็นแบรนด์ของคุณแม่เองนะคะ ของน้องโตเกียวเองนะคะ ซึ่งอยู่ในท้องตอนนี้ก็ทาได้เลยนะจ๊ะ ใครสนใจพิมพ์มาสนใจได้เลย สั่งกับตัวแทนได้ทั่วประเทศได้เลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย